เอาเดี๋ยวไปดูดิ ว่าแม่บ้านเขาบ่นอะไรเห็นบ่นงึมงำงึมงำมีอะไรป่ะว่าไงมีอะไรป่ะเห็นนั่งบ่นอะไรงึมงำงึมงำเนี่ย
คือยังงงอยู่อ่ะ คืองง
งงอะไรวะ ทำไมอ่ะ
คือวันเนี้ยยางล้อหลังอ่ะ อยู่ดีมันรั่วเฉยเลย
เออ
เออ แล้วพอไปเช็ค คือมันเป็นเหมือนสกรูน็อตอ่ะ มันเจาะอยู่ เราก็ไม่รู้เนาะ
เออ
เพิ่งไปเห็นยามเขาบอก เออ แล้วเราก็เอารถมาเข้าบีควิคอ่ะ คือก็งงว่าค่าบริการเขากับค่าบริการของเขาอ่ะ
ทำไม มันแพงมากเลยเหรอ
คือมันแบบ คือเราให้เขาเปลี่ยนล้อนะเอาล้ออะไรมาเปลี่ยนอะแล้วก็ให้เขาปะล้อที่มันรั่ว
เออ
เออแล้วแบบคือเขาก็เช็คมีเช็คตั้งหลายอย่างอะเช็ค
เดี๋ยวในนี้เขียนรวมเงินละ100เดียวเองเหรอ
ใช่100 บาทไงคือเราก็ยัง
ไอ้ที่ตกใจนี่คือ100เหรอ
ใช่คือเราสงสัยว่าปกติอะ100อะ100อะเฉพาะค่าเติมลมไนโตรเจนอะมันก็100อยู่แล้วอะต่อปีอะเออทีนี้เราสงสัยว่าเขาไม่คิดค่าบริการอะไรเราเหรอที่ปะยางอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่คิดเงินเราเลยเหรอเขาคิดแค่100
อืม
บาทเราก็ยังสงสัยนะตอนแรกก็ยังถามน้องเขาเลยนะว่า100 บาทจริงเหรอคะ
งงว่ะ
เขาบอกใช่100 บาท เราก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วค่าบริการไม่คิดเหรอปกติมันก็ต้องมีค่าบริการใช่ปะ
อันนี้นะที่มันเขียนเนี่ยนะค่าบริการเติมลมไนโตรเจน 200 แล้วลดให้อีก100เวรกรรม
เออแล้วลดแล้วมีส่วนลด 100 ต่างหาก <laughs> เดี๋ยวเขาบริการดีขนาดนี้เลยเหรอมันดีซะจนเราแบบ
เนี่ย ท่านผู้ชม
เกรงใจเลย
เนี่ยบริษัทอะไรอ่านเอาเองแล้วกัน เออมันตกจริงๆอันเนี่ยเดี๋ยวสรุปที่เราเอารถไปเข้านี่คือรถยางแตกยางรั่ว
เมื่อกี้ ที่รถเรา ยางรั่ว
ยางรั่ว
แล้วเขาก็ปะให้เรา
เออมันยางรั่วอะไรมันไปทิ่มอ่ะเจอไหม
เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไร
สกรู
น็อตสกรูหัวแหลมๆอ่ะ
น็อต อ๋อไอ
อ่า
สกรูเกลียวปล่อย
ใช่ตอนแรกเราก็ไม่เห็นหรอกทีนี้ยามเขาดูให้เราแล้วเราถึงได้รู้ว่าอ้าวเขาชี้ให้ดูอ้าวมันเป็นเหมือนสกรูน็อตอะเขาเรียกว่าอะไรเราก็เรียกไม่ถูกแต่มันเป็นหัวแหลมอะ
อืม เออเออเออสกรูน็อตแหลมๆที่เป็นเกลียวใช่ไหม
ใช่คือมันเสียบใช่แต่ทีนี้เราอะวิ่งรถอะคือไม่รู้สึกเลยว่ารถอะล้อยางมันแบนเพราะว่าเราเหมือนมันไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะว่ามันเกี่ยวกับลมไนโตรเจนหรือเปล่าที่เราลมไนโตรเจนยามบอก
อืม แล้วเราไปรู้ได้ไง ไปรู้เพราะว่า ยามบอกไปไหนมา
<laughs> มาจากที่ร้านคือมาฉีดวัคซีนที่ไปฉีดวัคซีนที่สามย่านมิตรทาวน์
อ๋อสามย่านมิตรทาวน์
ทีนี้ยาม ใช่ยามบอกถึงได้รู้อ้าวล้อยางแบนคือวิ่งมารถมันไม่ได้มีอะไรที่จะบอกให้รู้
อ่ะแล้วมันไม่ส่งไม่สายอะไรเลยเหรอ
ไม่มีสายขับได้ปกติมากไม่รู้นะอันนี้ว่ามันเกี่ยวกับที่ว่า
เหรอ
คือเราเติมลมไนโตรเจนหรือเปล่า
อืม
คือมันไม่มีสายอะไรเลยคือขับมาปกติถ้าเขาไม่ได้ทักก็ไม่รู้ก็ยังขึ้นไปจอดแล้วก็กลับบ้านเหมือนเดิมแต่นี่เขาทักอยู่ได้รู้เออ
อ๋อ อ๋อนี่คือยามบอกถึงได้รู้
ใช่ทีนี้เราก็อ่ะปัญหาใหญ่แล้วเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทำยังไงล่ะ เสียเงินอีกหลายพันละงานเนี้ย
ใช่ เราก็นึกไม่ออกที่แรกว่าจะให้เรียกประกันไหมเพราะเราประกันชั้นหนึ่งเนาะยามเขาก็แนะนำว่าให้เรียกประกันพี่เดี๋ยวเขาก็มาทำให้พี่เองชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทีนี้เราไปไปมามายังไงดีวะเราจะทำยังไงดีเพราะเราเคยมีประสบการณ์ยางรั่วแบบนี้มาก่อนเราก็เลยตัดสินใจเข้าบีควิคดีฝ่าเพราะครั้งที่แล้วเราก็เข้าบีควิคแล้วครั้งที่แล้วมันก็รั่วแบบเนี้ยแล้วเรามันก็ปะแบบเนี้ยเราก็เสียไปประมาณ400เกือบ500นะครั้งที่แล้วใช่
มันเสียเวลา อืม อืม อ่า อ่า คือแค่ปะยางเฉยๆ
ใช่
แต่นี่ยกล้อเลยเปลี่ยนล้ออะไหล่
ใช่ เออ
เอาล้ออะไหล่
ไม่คือมันคือ
เอาล้ออะไหล่ออกมาเปลี่ยนถอดล้อที่มันโดนทิ่มแทงออก
ใช่เอากลับไปตรงที่เป็นล้ออะไร
แล้วก็เอาไอ้ล้อที่มันแตกที่มีน็อตทิ่มอยู่เนี่ยมาปะให้ด้วยแล้วก็เอาไปเก็บใส่เป็นแทนล้ออะไหล่ให้อีก
อืม ใช่ ใส่ตรงล้ออะไรใช่ ใช่
แล้วคิดค่าบริการรวมแล้ว
คือเราสงสัยไง 100 บาท
100 บาท
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สดเนาะเรายังไม่ได้กดมามีแค่200กว่าบาท
อืม
เราก็กะว่าเออจะสแกนแล้ว น้องบอก
ก็คิดว่าประมาณสักเกือบพันอ่ะใช่ไหม
คือเราคิดว่าเกือบพันอะใช่ป่ะเพราะยังไงค่าบริการ
เอออย่างนี้ก็ 500-600อะขี้หมูขี้หมาเฉพาะค่าแรงก็300-400แล้วมั้ง
ใช่ จริงเพราะค่าสตาร์ทยังไงค่าแรงมันต้อง400-500อยู่แล้วอะ
ค่าบริการค่าแรง ลองกลับไปถามก็คิดผิดป่ะ
ไม่ถามซ้ำแล้วเพราะว่ากะจะสแกนแล้วเพราะว่าเงินเราไม่พอไง
เหรอ มันไม่น่าเป็นไปได้เนาะ100
น้องบอก 100 บาท ฮะ ยังถามน้องน้อง100 บาทเหรอคะพี่เติมพี่ทำเป็นรายปีด้วยนะลมไนโตรเจนน่ะเพราะว่าของพี่มันหมดอายุไปแล้วมันหมดปีไปแล้วอันนี้พี่ทำอะไรต่อปีด้วยแล้ว
อืม
ที่ปะยางแล้วที่น้องเช็คให้พี่อ่ะ
เออถอดล้ออะไรเปลี่ยน
น้องไม่คิดอะไรเลยเหรอเขาบอกค่ะหนูไม่ได้คิดคิดแค่100 บาท แค่เติมลมใช่ก็คือยังมาสงสัยเนี่ยก็เป็นไปได้เหรอ
เหรอ เป็นไปได้เหรอเนี่ย เหรอไหนไหนเอามากางให้ดูกันชัดๆอีกทีว่ามันจริงเหรอ
คือยังสงสัยไงคือมันสงสัยจริงๆมันงงอ่ะงงงงงงมาก
เหรอ เดี๋ยวดูนะ
งงงงงูพันตัวเลย
ลูกค้าไม่ประสงค์เช็ค30รายการ ค่าบริการเติมลมยางไนโตรเจน
เช็คแบตให้ต่างหากนะมีเช็คแบตให้ด้วยนะ
ตรวจเช็คแบตเตอรี่อีกหนึ่งรายการ
ใช่
หมายเหตุการซ่อมปะยางล้อหลัง
ใช่
ซ้าย
อ่า
เนี่ยไอตัวนี้แหละที่ว่าเราโดนทิ่มมาใช่ไหม่
ใช
แล้วก็เอาล้ออะไหล่ของเราถอดล้ออะไหล่เรามาให้ยกเปลี่ยนแล้วก็เอาไอ้ยางที่แตกเนี่ยซ่อมปะให้เสร็จแล้วเอากลับไปเป็นล้ออะไหล่ให้เราอีก
อืม อืม
ค่าบริการทั้งหมดคือ
100 บาท
100 บาทโอ้โหเป็นไปได้เลยเนี่ย
อันนี้เป็นบีควิคที่เข้าที่ชอบเข้ามาเข้าเขานะเพราะว่าเขาบริการดี
อืม
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางครั้งที่แล้วเราก็มาเปลี่ยนจากตรงนี้เขาอะ
อืม
คือเขาบริการดีจริงๆ
ไหนขอดูวันที่เข้าตรงไหนระบุวันที่ไว้
นี่ไงวันที่เข้า
มีไหม
นี่ไงใช่ปะ นี่ไงวันที่12
12 ตุลา21อ๋อวันนี้เองนี่
ก็วันนี้ก็เพิ่งกลับมาเนี่ยก็เพิ่งจะกลับมาเนี่ยไปฉีดยามานะฉีดวัคซีนมาเนี่ย
สดสดร้อนๆเลย เออว่าโกหกไม่ได้นะเนี่ย ร้อยเดียวจริงอ่ะเนาะ
จริง
เออท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะผมว่าน่าสนใจนะเนี่ยบริษัทเนี้ยใช้ได้เลยการบริการ
จริง เอา จริงๆไม่ลอง
ดีมาก
ไม่เชื่อก็ลองไปดู
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ปั๊มน้ำมันซัสโก้พระราม2
พระรามสอง อ๋อ
ใช่เขาอยู่หลังปั๊มน้ำมันซัสโก้พระราม2มันอยู่ในบริเวณพื้นที่เขตของปั๊มอ่ะแต่เขาอยู่
ก็คืออยู่ในปั๊มซัสโก
ใช่ เส้นพระราม2 อ่ะ
เส้นพระรามสอง
ก็ คืองงไง
เออ
คือมันงงจริง
ใช่ไหม
งงแตกตาแตก
ก็อยู่ใกล้ๆเกือบอีกหน่อยก็ถึงเส้นทันพระรามสองแล้วบิ๊กซีพระรามสอง
ก็อีกไกลอยู่เหมือนกันเลยคือเขาอยู่ตรงซอยวัดยายล่มอ่ะ
อ๋อตรงนั้นเอง
ซอยนั้นเลยใช่
อืมเนาะ
จริง
ก็ถ้าท่านผู้ชมอยู่แถวพระรามสองหรือใกล้เคียงก็ลองแวะเข้าไปใช้บริการดู
คือไม่ต้องอ่ะคือไม่ใช่อะไรคือถูกซะจนเกรงใจ
อืม ตกใจ ตกใจเลย
เขาเรียกว่าถูกจนเกรงใจ คือแบบ
มันไม่น่าเป็นไปได้
ไม่น่าเป็นไปได้ไงคือมันแบบ มัน 100
อ่ะไปคลิปหน่อย
อ๋อ
หิวข้าวแล้ว
โอเคเนี่ยทุกคนอันนี้นะทุกคนลองไปได้เลยลองไปใช้บริการเขาได้เลยดีจริง
อืม อืมอืมอืม
คือแบบ
ถูกอ่ะเนี่ยบริการเนี่ยของบริษัทเนี่ยลองไปดูเสียแค่ร้อยเดียว
ถูกจริงถูกจริง ใช
รถยางแตกอะไหล่ถอดล้อของอะไหล่ของเราออกมาแล้วก็เอาล้อที่ยางแตกกระปะแล้วเอากลับเข้าไปเก็บอีก
่
คิดแค่ร้อยเดียวแล้วค่าแรงเขาไม่คิดไงวะเนี่ย งงค่าบริการไม่คิดเหรอปกติพวกนี้ขี้หมูขี้หมาก็ไปต่ำกว่า500แล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ นี่เราเน้นถามเขาแล้วนะใช่ราคานี้เหรอเขาบอกใช่ค่ะ
เหรอ เออ
คือแบบโอ้ย
คือเราเป็นลูกค้าฐานเก่าเขาด้วยเนาะแต่ไม่คิดว่ามันจะบริการอะไรมันจะถูกขนาดนี้เออ
เราใช่น่าจะใช่แต่ไม่คิดว่ามันจะถูกขนาดนี้ใช่ไม่คิดว่าจะถูกขนาดนี้
แต่ดีดีดีเขาทำอย่างนี้ดึงดูดลูกค้าได้เยอะ
น้อง เนี่ยครั้งหน้าเราก็คิดว่าถ้าเปลี่ยนยางเราก็จะไปเปลี่ยนกับเขา
อืมเพราะว่ารถกระบะคันเก่าเราก็เคยไปเปลี่ยนกับเขาอยู่
จริง <laughs> เอาค่ะทุกคนลองไปดูก็ได้ลองไปดูตามนี้เลยลองไปดูก็สำหรับวันนี้นะคะก็มาแบบงงๆก็ไปแบบงงๆก็
อืม อืมโอเค
สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะหรือว่ากดติดตามนะคะ ปิดแบบงงๆจบแค่นี้นะโอเคนั้นบ๊ายบายนะคะ
จบ อืม